สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ชวนชม
ครับ
นะครับ วันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมากันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับแต่เรามา ในพื้นที่ของอำเภอที่อยู่ ตะวันตกสุดๆละของประเทศไทย
อำเภอสังขละบุรี
ใช่
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นถือเป็นอำเภอพรมแดนระหว่างชายแดนไทยกับ
ครับ
พม่านะครับมาที่นี่เนี่ยก็จะเห็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องราวของชาวไทยชาวพม่ารวมทั้งชาว
อืม
เชื้อสายกะเหรี่ยง
แล้วก็มีมอญด้วยนะ
แล้วก็ ชาวมอญบางส่วนด้วยคือที่นี่เนี่ยโอ้โหมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะที่แห่งนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรคุณอ๊อฟ
อ่า ครับ อันนี้เป็นสะพานไม้สะพานข้ามแม่น้ำเขาเรียกน้ำซองกะเลีย
ครับ
นะฮะที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็คือสะพานเนี้ยสร้างขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วแหละ
ครับ
ตั้งแต่โบราณแล้วแหละมีการปรับปรุงไปบ้างแล้วหลายครั้งแต่เพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่มีทางถนนการที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นทางฝั่งนู้นจะเป็นวัดวังวิเวการามหรือว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะนะฮะทานผู้ชม
ครับ ครับ ค่รับ
เมื่อก่อนยังไม่มีทางรถไงคุณต้นก็ต้องใช้ทางนี้แหละในการที่สัญจรไปมา
คือเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีมนต์เสน่ห์อยู่
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ
คือพูดได้ว่าถ้าใครมาสังขะก็คือไฮไลท์ก่อนอันดับแรกก็คือที่
ครับ
นี่แหละคือนอกจากจะบรรยากาศตรงนี้ที่มันสวยงามเราจะเห็นวิว location
ครับ
บริเวณในพื้นที่ของ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็คือเขื่อนเขาหรือเขื่อนเขาแหลมนั่นแหละ
ช่วงปลาย
ใช่ช่วงปลายแล้วนะฮะ แต่พูดถึงในเรื่องของการที่เราจะเดินทางมาที่นี่นะ
ครับ
จากกรุงเทพดีกว่า center นะกรุงเทพมาเมืองกาญประมาณ120โล
ครับ
มาต่อจากเมืองกาญมาสังขละอีกประมาณ200หน่อยๆนะฮะใช้เวลาเดินทางน่าจะสัก
ครับ
4-5 ชั่วโมงเนาะ
คือถ้ามีรถส่วนตัวสะดวกหน่อยแต่ว่าถ้าไม่มีรถส่วนตัวเดี๋ยวนี้ก็มีบริการรถตู้
ได้เนาะ ใช่ โอ้
รถทัวร์ก็มี
ครับขึ้นได้ทั้งรถตู้จะมีที่หมอชิตมีที่อนุสาวรีย์
อ่า ครับ
นะครับนั่งตั้งแต่ กรุงเทพยันสังขละบุรีเลยก็ได้
รถทัวร์ก็มี
รถทัวร์ก็มี
นะครับก็เลือก
นะฮะ
ที่จะมาใช้บริการกันได้นะครับถ้าเอารถยนต์มาปั๊มน้ำมันก็มี
ครับ
ตลอดทางนะ
ใช่ใช่
ก็มีเรื่อยๆนะครับ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูเดินดูตรงนู้นดีกว่าว่าจุดใหญ่ที่พระเดินมานะเห็นพระพี่ๆ
ครับ
ทีมงานเราที่อยู่ที่เนี่ยนะ
คือตอนเช้าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ย
ใช่ จะได้
เสน่ห์สำคัญก็คือจะต้องมาใส่บาตรพระนะครับก็เดี๋ยวไปชมกัน
นะฮะ ยังง่วงเลย
<laughs> อากาศดีนะหมอกเยอะมากเลยครับ
<laughs> อากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นสักหน่อยเพราะว่าเห็นเขาบอกพี่ๆทีมงานเราที่ว่านะมาคอยที่จะใส่บาตรตรงนู้นด้วย
ครับ ครับผมอยากทำบุญด้วยวันนี้
นะครับ นะนี่อยากทำบุญใช่ไหม
ครับผมครับ
ได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
โอเคครับ
ไปครับ
อำเภอสังขละบุรีตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทย ทางด้านทิศตะวันตกติดกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองครับ ดินแดนแห่งนี้มีการผสมผสานระหว่างความงามของธรรมชาติ สายน้ำและป่าเขาลำเนาไพรที่อุดมสมบูรณ์ เข้ากับวิถีความเป็นอยู่เรียบง่ายของผู้คนหลากชาติ หลากภาษาที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นชนชาวกะเหรี่ยง ชาวมอญและชาวไทยครับ สะพานมอญแห่งนี้มีชื่อเป็นทางการว่าสะพานอุตมานุสรณ์เพราะหลวงพ่ออุตมะได้ริเริ่มให้ชาวไทย ชาวมอญร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อข้ามลำน้ำซองกะเลียนั่นเองครับ และสะพานไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง 850 เมตรเลยทีเดียวนะครับ
แล้วตอนนี้คุณออฟก็ได้ไป
ครับ นี่เราเดินมาถึงสุดสะพาน
ครับ
นะครับสุดสะพานก็จะมีบริการที่มีแต่ฝั่งนู้นแหละบริการในเรื่องของของที่จะ ใส่บาตรพระอันนี้เป็น
ก็มีครบถ้วนนะ
ใช่ใช่มีทั้ง
ของหวานของคาว ผลไม้นะครับ
เนี่ย น้ำ
ถ้าบางท่านไม่ได้เตรียมมาเองก็มีบริการตลอดทางนี่ชุดละเท่าไหร่เนี่ย
นะฮะ ใช่ อันนี้ชุด99
ครับ
นะฮะแล้วแต่ที่จะเลือกอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาจะมีวางให้เลือกซื้อเยอะเลยอย่างด้านเนี้ย
ครับ
ก็จะมีนะฮะก็แล้วแต่จะเลือกเดี๋ยวแป๊บนึงฮะต้นถือหน่อยดิ
ครับดอกไม้
ถือว่าพระที่มาเนี่ยจะมาจาก ไหนนะวัด
วัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตมะนะครับก็จะเดินมาจากเส้นทางด้านหลังเรานี่แหละนะฮะ
วังวิเวการาม อ่า
นี่ก็จะเห็นว่าจะมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็รอใส่บาตรกัน
อืม ครับ พอคอยใส่บาตรกันเยอะ
โหเยอะมากนะ
ใช่ใช่
ถือว่าตอนนี้หมอกก็ยังปกคลุมอยู่นะฮะ อากาศก็ดีมากนะครับ
อากาศดีนะ
อากาศดีสดชื่นผมมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกประทับใจเลย
เป็นไงโอเคนะ
รู้สึกว่าแหมนั่งรถมา เกือบ 10 ชั่วโมงเนี่ย
กี่ชั่วโมง 10 ชั่วโมง
คุ้มเลยนะ
10 ชั่วโมงนี่คือผมมาจากที่ตั้งของเราคือสนทจันทบุรี
ที่จันทร์ ถ้าจากกรุงเทพก็ประมาณ4
นะฮะ
ชั่วโมง5 ชั่วโมงครับแต่รู้สึกโหคุ้มมากเลยเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ฮะ ทุกๆเช้าเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีนี่แหละเดินมาตรงเส้นทางนี้แหละแล้วก็จะ
ก็เจอ ครับ
เลี้ยวทางด้านนี้
ครับ
นะครับถ้าหันทางด้านนี้ปุ๊บคือเลี้ยวขวา <laughs> ข้างล่างจริงมีสีสันอีกนะแต่เราเดินเลยมาแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย
ครับครับ
เพราะว่าจะมีจุดในเรื่องของการจำหน่ายพวกสินค้า
พื้นเมือง
พื้นเมืองด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็ ที่นี่จริงอาหารนี่อร่อยๆก็มีเยอะนะ มีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเช้านี้จะเปิดหรือยัง
ครับ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จ พาไปดูหน่อยดีกว่า
ครับ
นะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเดี๋ยวรอพาสักครู่ครับ
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อก็นี่ก็มีธูปมาเสริมให้เรา
โอ้โห มีทูบมีเสริมให้เรา
โอ้
นะครับจะจุดเลยไหมฮะเนี่ย
ครับยังต้องรอพระมานี่รู้สึกว่า
จุดเลยดีไหม รอพามา
พระก็
พามาไหม
ใกล้จะเดินมาแล้วนะครับ
นะฮะ
แต่คุณอ๊อฟไหนลองดูหน่อย พระใกล้มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
พามาแล้วครับ
ก็วันนี้ก็จะได้ทำบุญ
สักหน่อย นะฮะ
มาบรรยากาศนี้ต้องทำบุญกันหน่อยนะครับ
เตรียม
ครับ
นะครับ ดูเลยครับ
นี่มีการต้องจัดแถวนะเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะประชาชนนักท่องเที่ยวเยอะต้องมีการ
อืม ใช่ครับใช่
จัดแถวนะครับให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ
เอาไปเข้าแถวเขาหน่อย
ครับโอเคครับ
ไป
นี่ก็
ครับ
พระก็ใกล้จะเดินมาถึงเราแล้วนะครับ
นะครับ ขณะนี้ มี
ฝนโปรยปลายนิดหน่อย
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
นะครับ
น้ำมือเริ่มโปรยปลายลงมา
ก็ต้องหลบฝนกันบ้างนะครับ แต่ว่าโอ้โหแต่คึกคักจริงนะที่นี่เขาตักบาตร
<coughs> ครับใช่
สุดยอดนะ
เห็นว่าเมื่อกี้มี <coughs> ใครแล้วเหมือนจะว่ากันไปกับวัยรุ่นวันนี้มีพริตตี้
พิตตี้ฮะ
มาบอกในเรื่องของการไหว้พระการใส่บาตร
การใส่บาตร
ต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
แต่ก็ เหมือนทั่วไปก็เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันแล้วก็อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
ทั่วไป ครับ ใช่ใช่
พิธีการหลักปฏิบัติต่างๆก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ
ไม่ ไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวบางท่านเนี่ยก็อาจจะนานๆ ตื่นเช้ามาใส่บาตรครั้งหนึ่ง
ใส่บาตร อย่างเราใช่ไหม
อาจจะหลงลืมไปบ้างใช่นะฮะอันนี้ก็มีหลัก
อย่างเรา
มี คนคอยแนะนำ
<laughs> ครับ
นะครับ เกี่ยวกับ
อ่า
การปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ นี่พระก็เณรก็มีนะ
ครับเยอะครับอย่างที่บอก
เยอะมากนะครับ
คือมาจากวัดวังวิเวการามนะฮะที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวเราคงจะได้ไปชมกันด้วยนะฮะ
ครับ ครับ โอ้โห นี่ก็รอนะ
อือฮึ
ผมก็ตื่นเต้นนะ
นะ
ไม่เคยใส่บาตร
ไม่ได้ใส่บาตรมากี่ปีแล้ว
ประมาณปกติปีนึงจะใส่แบบ
<laughs>
กับพระตอนเช้าโดยตรงก็อาจจะช่วงวันเกิด
อืม อ๋อ
นะครับ ปีนี้ถือว่าได้ 2 ครั้ง
ดีแล้วกันเอาไปว่าของใครใครว่างก็แล้วกันนิดนึงใส่บาตรนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะขอพรพระ
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะได้ละ
ดูพี่ทั้งสองคนสิครับ มีความสุขกับการตักบาตรเป็นอย่างยิ่ง เห็นอย่างนี้แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญไปด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ การมาทำบุญตักบาตรที่สะพานมอญนี้ เขายังมีบริการอาหารสำหรับทำบุญด้วยนะครับ แบบว่ามาตัวเปล่าก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ ซึ่งราคานั้นก็ไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ก็ทำบุญไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่บาตรก็รู้สึกแหมสบายใจ
ครับ ใช่ครับ เนี่ย ข้างหลังมีโชว์นะ
มีโชว์
มอนเทิร์นหม้อ
มอญ turn หม้อนะครับ ก็คือมอญเนี่ย turn
เอาหม้อมา turn บนหัว
หม้อข้าวมา turn บนหัวนะครับ
อ่า
อย่างที่เห็นนี่ก็กี่ลูกแล้วเนี่ย6 ลูก
หกลูกเจ็ดกี่ลูกอะเจ็ดลูก
7 ลูก 8 ลูก โอ้
อืม ลองดูไหมคุณต้น
เป็น
ไหวไหม
<laughs> ลูกเดียวคงไม่ไหวครับ ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัว
คือ แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่คือที่เนี่ยเขาก็จะ ยังไงคือมีเทิร์นของเลยใช้เดินไปเดินมาเป็นประจำเหมือนกัน
คือเราจะเห็นว่าบางชาวมอญชาวไทยเชื้อสายมอญเวลาเขาเดินบางทีเขาก็จะเทิร์นของไว้บนหัวตั้งแต่เด็กๆนะ
อ่า ใช่ อืม อ่า
เห็นว่าเวลาขายของก็เดินแล้วก็จะเดินกันได้แบบตรงมากเหมือนลักษณะเหมือนประกวดนางงามเลยเขาจะซ้อมกันแบบนี้นะฮะ
ครับ อะไรประมาณนั้น นะแล้วก็จะเห็น
อันนั้นคือเอาสมุดวางไว้บนศีรษะแล้วเดิน
อ่า อย่างที่ต้นบอกเมื่อสักครู่คือเห็นมีปะองค์ปะแป้งแล้วนี่แหละเริ่มละในส่วนของ
นี่คือต้นแบบเลยนะฮะ
ครับ
ครีมพม่านะทาผิวขาวเนี่ยบางทีสาวๆเมืองไทยจะชอบใช้กันเห็นนะเมื่อก่อนเอาครีมแป้งพม่าครีมพม่าเหมือนผสมขมิ้นสีเหลืองอ่อนๆใช่ไหม
อ่า อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
ปะหน้า
ใช่
เนี่ยผมเห็นแทบทุกคนเลยนะชาวพื้นเมืองที่เนี่ย
นะ อืม
ตั้งแต่อาจจะเด็กๆพอโตสาวๆหน่อย
ครับ
บางท่านเลยวัยสาวแล้วก็ยังใช้ครีมนี่ปะหน้ากันเหมือนเป็นมนต์เสน่ห์ของเขานะครับนี่ก็
อ่า อ่านั่นแหละ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าข้างล่างมีกิจกรรมอะไรที่จะทำเพิ่มหรือเปล่าสำหรับคนตรงนี้
โอ้โหวันนี้อยู่นี่ทั้งวันเนี่ยผมว่า
นะ
หลากหลายเลยเนี่ย
ไป ไปด้านล่างครับ
มาดูกันที่สองฝั่งทางครับ ก็เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย ซึ่งที่นี่จำหน่ายของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นพวกอัญมณีหรืองานฝีมือที่ทำจากไม้ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับลุงเนนนะครับ
ครับผม
ลุงเนน
ซึ่ง
ลุงเนนครับ
สวัสดีลุงเนนก่อนสวัสดีครับ
อยู่ที่นี่มา
ครับสวัสดีครับ
ลุงเนนสวัสดีครับลุงเนนนะ
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับบาครับสวัสดีครับ
ลุงก็อยู่ที่นี่มาเกือบ30 ปีแ
ครับผม
ครับ
ล้วนะครับก็เป็นไงลุง สังขะวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
ก็เปลี่ยนเยอะฮะเปลี่ยนเยอะฮะสมัยก่อนนี่คือว่าตามที่ตามชายแม่น้ำหรือตามแม่น้ำเนี่ยจะเมนั่นหมดเลยต้นไม้ใหญ่ที่เขื่อนสร้างใหม่ๆน้ำท่วมมันจะเป็นสภาพแบบนั้นเลยว่าแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วผุพังหมดแล้วเพราะมันนานมาแล้วครับ
ครับ
อืม
ตั้งแต่พ.ศ. 2527 27 ปีแล้วครับ
ครับ
ที่เขื่อนปิดอยู่
ครับ
ตอนยันปัจจุบันนี้
แล้ว สะพานตัวนี้ลุง สร้างขึ้นมานานหรือยังตั้งแต่เมื่อไหร่
สะพานนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2527เขาเรียกว่าสะพานบาทเดียว อันนั้นจะเป็นไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้นี่นะจะเป็นไม้ไผ่ครับผมเป็นไม้ไผ่
ทำไม อ๋อไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือว่าหลวงพ่อไม่ได้สร้างชุดนั้นชาวบ้านช่วยกันสร้างอะไรต่ออะไรใช่ไหมช่วยกันคราวนี้น้ำมาปีเดียวก็พังไปเลย
อืม
คราวนี้พอพ.ศ. 2528หลวงพ่อก็สร้างเป็นสะพานไม้
ครับ
สะพานไม้นี่เกิดเมื่อพ.ศ. 2528
บาทครับว่า
ครับผม
ชาวบ้านสร้าง
ฮะ
แค่ปีเดียว
ครับ
ประมาณปีเดียวแล้วก็พังไปหมด
ครับผมฮะ คือว่าจะใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่เนี่ยทำทางแบบไม้ไผ่แบบนี้แล้วก็ปู
ครับ
อืม
ไปเงี้ยให้คนเดินคราวนี้น้ำมาก็พังเลย
สะพานบาทเดียวก็เลย
คราวนี้ข้ามไปก็บานช่วยบริจาคบริจาค
อ
ครับ
ืม
ซื้อไม้
ครับก็หลวงพ่ออุตมะท่านก็เป็นเจ้าภาพหลักในการ
ข้ามมาก็บานเลย ครับ ครับผม สร้าง
เอานำเงินทำบุญต่างๆเนี่ยมาสร้างให้ชาวบ้านเนี่ย
ครับผม เป็นผู้นำสร้างครับผม
ได้ใช้ประโยชน์จนวันนี้ก็ถือเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ
ครับผม
ฮะ
ของที่นี่
อันนี้สะพานนี้นะธรรมดาเนี่ยสะพานนี้นะทั้งหมดมันมี5รุ่น
ครับ
ใช่ไหมรุ่นที่1พังไปแล้วใช่ไหมรุ่นที่1พ.ศ.
ฮะ
28ก็ว่าโทรมเมื่อไรพังเมื่อไรเขาก็ซ่อมซ่อมซ่อมอันนี้รุ่นที่5 สะพานไม้รุ่นที่ 5 27 ปี5รุ่น
อื ม
ซ่อมมาตลอด
ห้ารุ่น
5 รุ่นครับ
มีการซ่อมบำรุงมาแล้วห้าครั้ง
5ซ่อมบำรุงมา 5ครั้ง
ก็สังเกตบริเวณตัวฐานสะพานเนี่ยก็จะมีการมีรอยไม้นะ
ฮะ ครับ
อ่า
ปะติดเชื่อมโยงกันไปมา
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ผมเดินมาก็รู้สึกแข็งแรงนะ
อันนี้รุ่นที่ห้านี่สร้างใหม่แล้วอันนี้ซ่อมมาประมาณ2
ไม่รู้สึกสั่นคลอน
ปีละ
ครับ
นี่2 ปีซ่อม2 ปีเพิ่งเสร็จเมื่อเร็วๆนี้เองครับแต่เหลือฝั่งนู้นนิดหน่อยเหลือศา
อืม อ๋อ
ครับ
ลายังไม่เรียบร้อยดีครับดังนั้นเสร็จร้อยแล้วก็ปูพื้นปูทางเห็นไหมทางให้คนเดินอ่ะอย่างคล้ายๆแบบทางรถอ่ะ
ครับ อืม
ครับ
แบบนั้นเลยครับ
ครับเอ๊ะแล้วตั้งแต่ยุง
เหลือ
อยู่ที่นี่มานี่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมองว่าคนนี่มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีไหม
เยอะมากครับเยอะมาก
เยอะขึ้น
เยอะมากเยอะขึ้นช่วงประมาณสัก27นะนับจาก27 28 29 30 6ประมาณ6 ปีพอ6
ครับ
ปีปั๊บจะมี องค์การท่องเที่ยวและสายที่มาทำ unseen
อ
ครับ
พอช่วงนั้นพอทำ
ืม
unseen เสร็จแล้วโอ้โหคราวนี้คนตึงเลยครับคนไหลเลยคนมาก
ช่วงไหนที่จะเยอะเป็นพิเศษแต่ละปี
ตุลายันเมษา
โอ้โห
คนจะเที่ยวตุลายันเมษาเลยครับเพราะตุลามันเป็นเวลาปลายฝนต้นหนาวว่าหมอกที่นี่สวยมากคนชอบอากาศดีนะฮะ
อืม แล้วการเข้ามาของนักท่องเที่ยวทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไหม
ก็มันก็ดีขึ้นครับดี
เปลี่ยนแปลงในทางบวก
ครับผมในทางบวกในทางบวก
อื ม
ในทางบวกเหมือนกันทั่วไป
ชาวบ้านก็อาจจะมีอาชีพ
เป็นลูกโซ่เป็นลูกโซ่มาเลยครับอย่างผมนี่พูดอะอย่างคนเที่ยวมาเนี่ยผมมีแพใช่ไหมคนก็มาเช่าแพนอนมั่งอะไรคือว่าใช้บริการเรือมั่ง
อืม
ครับ
เรือไปเที่ยววัดจมน้ำเมืองมาหรือไปนู่นไปนี่อย่างน้องๆมานี่ปั๊บอาจจะไปนู่นไปนี่ก็คือว่าต้องการใช้เรือก็
อ๋อ ครับ อืม
คือว่าใช้เรือจะไปที่ไหนก็ได้เพราะเรือมีแยะคือว่านั่นแหละคือว่าวงจร
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ลูกหลานไม่มีอะไรอะไรทำก็คือว่ามาขายกาแฟอะไรอะไรมันก็ถือว่ามันก็ถือว่า
อืม
สร้างอาชีพ
สมัยก่อนเป็นป่าไงเป็นป่าเป็นดงคือว่ามันก็หากินตามธรรมชาติไปแค่นั้นเองคือว่ามัน
ครับ อ๋อ แล้วโรงเรียนบอกมีแพด้วยแพนี่ใช้ยังไง
ฮะ แพเลยฮะ
คือใช้ลากเที่ยวไปหรือว่าไปค้างคืนหรือว่ายังไง
ลากเที่ยวด้วยนอนด้วยพักค้างได้ยังคนไปตกปลาคือว่าต้องการไปตกปลาเช่าแพไปนอนที่หมายปลาหนังนี้เขาก็
อ๋อ อืม
ครับ
ลากไปให้ไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วบางทีต้องเที่ยวไปนู่นไปนี่หรือคนเยอะเนี่ยจะต้องการไปที่วัดจมน้ำใช่ไหม
ฮะ
40-50 50-60 คนเนี่ยใช่ไหมคือว่าถ้าไปเรือบางทีไม่พอเขา
ครับ
อ๋อ
ไปแพบางทีฝนตกมั่งหรือร้อนคนก็ไปแพ
คือที่เขาบอกว่ามีล่องเรือไปชม
อ๋อ
ครับผม
เมืองบาดาลเนี่ย
ใช่ใช่
ก็คือไปตาม ล่องตามแม่น้ำซองกะเลียนี่แหละ
ใช่ครับซองกะเลียซองกะเลียพอผ่านซองกะเลียไปปั๊บก็จะมีแม่น้ำฝ่ามือก็จะเป็นบีขี้นะ
ครับ ครับ
มีขี้นี่มาจาก
สองสายเนี่ยต้นน้ำมาจากพม่าแล้วก็สายที่สามซ้ายมือลันตี
ครับ
ครับ
อืม
ลันตีนั้นมาจากจังหวัดอุทัยธานีผ่านทุ่งใหญ่น้เรศวรห้วยขาแข้ง
โอ
บรรจบกัน
แล้วสามสายนี้จะไหลไปรวมที่วัดจมน้ำเขาเรียกแม่น้ำสามประสบซองกะเลียบีขี้ลันตีสามประสบ
อืม
ต้นกำเนิดแควน้อย
อื
พอต่อจากนั้นไปเรื่อยก็จะเป็นแควน้อยไปตลอด
ม ครับ
ถึงอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอเมืองกาญจนบุรีจะมีแควใหญ่สายเขื่อนศรีนครินทร์อันนี้เขื่อนวชิราลงกรณ์ชนกัน
ครับ
อ๋
ครับ
ไหลลงเป็นแม่กลองเลยครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์
อ
ครับผมเนี่ยเส้นทางประวัติศาสตร์
ครับ
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร
ฮะครับ
อืม
โอ้โหนี่
เอ๊ะแล้วอย่างที่ลุงบอกเรื่องเมืองบาดาลนี่ก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนเพราะว่าเป็นวัดเก่า
วัดเก่าวัดหลวงพ่ออุตมะ
ใช่ไหม อ๋อแล้วทุก
ครับ
สมัยก่อนนี่หลวงพ่ออยู่อุตมะอยู่ที่นั่นวัดดั้งเดิมของแกสร้างนั้นพอสร้างเขื่อนแล้วมันจะท่วมเลย
วันนี้ ครับ ไกลไกลไกลไหมพี่
ครับ
อ๋อ
ตัวอำเภอก็ท่วมครับตัวอำเภอสังขะก็ท่วมตัวอำเภอจะอยู่ฝั่งข้ามวัดจะมีเพราะว่าสมัยก่อนนี้วัดนี่อยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็จะมัวอำเภอก็อยู่ซ้ายมือแล้วจะ
อ๋อ
อืม
อืม
มีสะพานสลิงเชื่อมหากันเดินไปมาหาสู่กันได้
อ๋
ครับ
ครับ
อ
คือสร้างเขื่อนก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย
ผลดีผลเสียฮะแต่
ก็
อ่าอ่า
ว่าบางทีถ้าเรามาคิดว่าส่วนรวมมากๆมันก็ผลดีมันก็รู้สึกว่า
ควบคู่กัน
อ่า
จะหนักหน่อยเพราะสมัยก่อนนี้จากนี้ไปเมืองกาญใช้เวลา3 วัน เดี๋ยวนี้
จากนี่ไปนะ
เดี๋ยวนี้ใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งถึงแล้วครับ
อืม
ใช่
ถือว่ามันจะเป็นความสะดวกสบาย
ครับ
พอความเจริญเข้ามาก็ความสะดวกสบายมันก็มีมั่ง
นี่ไงแสดงถึงความเสียสละของคนสังขะ
รีสอร์ทที่พัก
อืม
นะ
ก็เยอะนะ
ใช่เยอะสมัยก่อนมีที่เดียวคือว่าสีแดง
อ่าใช่
ครับ
แค่นั้นแหละครับสีแดงใครมาคือว่าต้องสมัยเก่านะสมัยรุ่นเก่าที่ยังไม่มีเขื่อนเลย
อืม ใช่
ครับ
จะมาต้องมาพักค้างที่นี่แหละสีแดงนี่แหละ
แต่ผมชื่นชมคนที่นี่นะต้นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันบ่งบอกถึงความเสียสละของคนที่นี่ไง
อืม
ใช่ฮะ
ครับ
ในการที่จะให้ส่วนรวมเนี่ยได้มีแหล่งน้ำได้มีอะไรในการที่ใช้
และที่นี่ไม่มีนะที่ว่าที่อื่นเขามีหมดต่อต้านและสร้างเขื่อนสร้างอะไรที่นี่คือว่าเขาก็ปล่อยคือว่า
ในอนาคต
ก็ยอมรับ
คือเข้าใจ
ยอมรับว่า ผลประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
อืม
แล้วเราก็รู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับ
และความสะดวกสบายอะไรต่ออะไรก็ ครับผมฮะฮะใช่ใช่
ใช่
สิ่งที่มัน
<laughs> เข้ากับยุค
ให้กับที่มันเกิดขึ้นนะ
จ้ะ แต่ที่
ฮะ
แล้วจริงๆอย่างวิถีชีวิตดั้งเดิม
แน่
ชาวสังขะที่นี่เขาประกอบอาชีพอะไรอื่นๆอีกไหม
ทำไร่ทำสวนทำนา
ทำไร่ทำ
ครับ
ๆ
สวนทำนา
ผมครับ
อืม
ก็ยังมีอยู่
ฮะยังมีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เพราะที่ไอ้ที่เก่าของน้ำท่วมเพราะว่าไฟฟ้าเวนคืนให้ไง
ครับ
ที่ทำกิน14 ไร่และที่อยู่อาศัย1
ครับ อืม
ไร่นะ
ครับ
อืม
อันนี้ว่าเขาก็ย้ายไปแต่ว่าที่บางคนก็อาจจะได้ดีมั่งไม่ได้ดีมั่งอันนี้ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงที่เขาจัดสรรให้
ครับ
แต่เขาเวนคืนให้หมด
อืม
ครับ
ของเก่าๆนี่เวนคืนให้หมดจะเป็นต้นไม้อะไรต่ออะไรพวกมะพร้าวมา
โอ้โห
หมากอะไรต่ออะไรผลไม้ในนะเขาจะเวนคืนให้หมดเขาจะ
อืม ครับ
ครับแต่ที่แน่ๆนี่
คิดให้เลย ถึงที่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีการเดินขบวนไม่มีอะไรต่ออะไรที่ว่าต่อต้านอะไรไม่มีเขาจะพูดละ
อืม ใช่ ครับ
เหมือนว่าผู้นำ
อืมอืม
เขานั่นด้วยเขาก็คือว่าเขาก็ตามผู้นำไปอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อแต่ที่แน่ๆได้บรรยากาศมากต้น
ครับ
<laughs> ผมรู้สึกมีความสุขมากแล้วก็เริ่มอิ่ม
นี่ก็ประมาณ 7 โมงกว่าแล้ว
7 โมงกว่าๆนะ
อากาศยังดีอยู่เลยนะบางช่วงก็มีแดดอ่อนๆ
ใช่ใช่
สบายๆนะฮะ
แต่แล้วช่วงตุลาเดี๋ยวยิ่งที่สวยมากกันนี้
ครับ
ครับ
ตุลาใน6 โมงคนเดินนี่มองไม่เห็นคนแล้วครับหมอก
อื
หมอกโอ้ยิ่งสวยมาก
หมอกเลยแล้วที่มีที่นี่ที่หนึ่งแล้วก็ต้องที่หนึ่งสองที่
ม อืม
ครับ
แต่ที่แน่ๆคือที่นี่เที่ยวได้ทั้งปี
เที่ยวได้ทั้งปีที่นี่จะเที่ยวแล้วหมอกจะมีทั้งปีเมษาจะมีหมอกนะครับถ้าเย็นฝนตกเช้านี่หมอก
นะครับ
โอ้โห
โอ้โหหมอกสวยมากเลยครับ
อืม
แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
นี่แหละ
ครับนี่เห็นเรือก็วิ่งกันตลอดนะ
เป็นเป็น ใช่ใช่
วิ่งตลอดนั่นแหละเหมือนกันมี
เรือเล็กเรือใหญ่เนี่ยวิ่ง
อ่า
เรือเล็กเรือใหญ่เรือเล็กก็หาพวกหาปลานะพวก
กันตลอด ครับ
เอ๊ะ
ประมงพวกหาปลาพวกอะไรชาวบ้าน
ครับ
ลงเบ็ดลงอะไรตะข่ายอะไรหา
ครับ
อืม
ปลาเรือไปไล่ไปอะไรมั่ง
อืม
แต่ถ้าเรือถ้ามีหลังคาถ้าวิ่งไปแล้วคือว่าจะเป็นพวกท่องเที่ยวเช่าไปเที่ยววัดจมน้ำ
เอาลุงเนียน ลุงเนียนแล้วอย่างที่ไปวัดจมน้ำนี่ใช้ระยะเวลาสักขนาดไหน
ไปกลับประมาณชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง
ครับผมไปกลับ
ไปกลับอ๋อก็คือเราไม่ได้ลง
นะลงดิลงตอนนี้ลงเดินได้เลยฮะ
อยู่บน อ๋อลงได้ด้วย
อ๋อลุงเดินได้เลยเหรอ
ลงเดินตอนนี้ยังลงเดินได้เลยพอสิงหาสิ้นปั๊บคราวนี้ลงเดินไม่ได้ละน้ำมาแล้วท่วมแล้วครับ
อ๋อเป็นบางช่วง น้ำเยอะ
อ๋
ครับผม
อ๋อคนนี้
ถ้าตุลานี่เกือบมิดเลย
อ
ครับ
คราวนี้เรือจะวนเฉยๆเรือแต่ยอดเจดีย์หอระฆังก็ในภาพนี้เดี๋ยวไปดูในภาพได้ในไล่ให้ดูในภาพ
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาชมเมืองบาดาลก็ต้องมาก่อน
ครับผม
อืม
สิงหาคม
ครับผม
ครับ
สิงหาถึงเมื่อไหร่นะลุง
สิงหา
ที่ดูไม่ได้สิงหากันยาตุลา
เมื่อ ที่แล้วเมืองบาดาลเนี่ยมันเที่ยวได้ทั้งปี
ประมาณกี่เดือนครับ อืม
แต่มันเป็นช่วงระยะช่วงระยะระหว่างว่าเดินได้หรือเดินไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าคือ
ในช่วงใ
อ๋อ
ว่าจะโผล่
ช่ แล้วช่วงที่เดินได้ก็คือจะอยู่ในช่วงก่อน
เดินได้ต้องมีนา
มีนา
เมษาพฤษภามิถุนาวัดนี่คือว่าจะโผล่ให้เดินได้4
อืม
เดือน
ประมาณ4 เดือนเ
ครับ
4 เดือนแล้วดังนั้นน้ำก็จะเริ่มมาแล้วครับ
พราะที่เหลือก็คื อเขาก็จะกักเก็บน้ำของเขา
อืม
ครับผม
เอาไว้
พอกรกฎาสิงหาน้ำมาแล้วนะกรกฎามานี่นี่ถือว่ากรกฎานะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วนี่น้ำหนักปีนี้คือว่าน้ำยังน้อย
อืม
อืม
พอสิงหาปั๊บนี่เดินไปได้ละวัดนี่เดินไม่ได้ตอนนี้น้ำปิ่มยันกำแพงแก้ว กำแพงแก้วระเบิด
กำแพงแก้วอ๋อ
อ๋อปริมปริมอยู่
กำแพงแก้วระเบิดปิ่ม
เป็นปิ่มอยู่
นะเดี๋ยว
นะครับยังเดินได้ในภายในบริเวณในกำแพงแก้วไปเดินได้
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะได้พาท่านผู้ชมไปชมนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ขอบคุณลุงเนนมากนะ
ครับ
ครับผม
ครับที่มาร่วมให้ข้อมูลใครแวะมาทางนี้นะครับเดินมาถ้าเกิดทางฝั่งอำเภอนะครับเดินทางนี้จะเจอร้านของลุงเนน
ครับ
ถามหาลุงเนนได้กาแฟอร่อย
เจอแพ ถามหาได้นะกาแฟอร่อยได้ความรู้ด้วย
ครับ แพสวยด้วย
มีบริการครับมีกาแฟโบราณบริการมีแพมีเรือบริการครับใครต้องการสนใจมาได้เลยครับ
อ่า นะ ไข่ก็โอเคนะ
โอเคไหมไข่ลวก <laughs> โอเคครับ
เรากินหมดไปละ <laughs> อิ่มละอิ่มละ <laughs> ครับเป็นขอบคุณคุณลุงมากนะครับเดี๋ยว
ครับผม
ฮะ
ยังไงเดี๋ยว
ครับครับ
เรานำท่านผู้ชมเดี๋ยวคงจะไปดูที่เมืองบาดาลสักหน่อยแล้วกัน
ครับผม
เนาะขอบคุณคุณลุงเน
ครับ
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 มากนะครับ
ผมครับครับครับ
ลุงครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันตอน
ครับครับโชคดีครับ
ขึ้นเรือแล้วกันครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว หวังว่าสะพานมอญแห่งนี้จะทำให้ผู้ชม ประทับใจไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนครั้งต่อไปนั้น เราทีมงานชวนชมก็ยังคงอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีเช่นเดิม แต่จะมีความน่าสนใจแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ